มหาสงครามหิมพานต์รักต้องห้ามตอนที่ 10 บทเพลงแห่งสันติภาพ หลังจากการจากไปของนรสิงห์ความสงบสุขก็กลับคืนสู่หิมพานต์อีกครั้งแสงอุลกมณีสาดส่องแผ่พลังแห่งความสมดุลเยียวยาบาดแผลทั้งกายและใจของเหล่าสัตว์หิมพานต์ผืนป่าที่เคยถูกไฟสงครามเผาผลาญเริ่มฟื้นคืนชีวิตชีวาดอกไม้นานาพันธุ์ผลิบานส่งกลิ่นหอมอบอวลราวกับเฉลิมฉลองการกลับมาของสันติสุข ราชสีห์และพยัคฆ์สองผู้นำที่เคยเป็นศัตรูยืนเคียงข้างกันมองดูเหล่าสัตว์หิมพานต์ที่กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขด้วยความรู้สึกผิดที่เคยหลงผิดและเกือบทำให้หิมพานต์ต้องพินาศ เราทำผิดพลาดมหันต์ราชสีห์กล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย ใช่เราปล่อยให้อคติและความเกลียดชังบดบังสติของเราพยัคฆ์กล่าวเสริม จากนี้ไปเราจะไม่ทำผิดพลาดเช่นนี้อีกราชสีห์กล่าวและยื่นมือไปให้พยัคฆ์ พยัคฆ์รับมือของราชสีห์และกล่าวว่า เราจะร่วมมือกันสร้างสันติสุขให้กับหิมพานต์ การจับมือของสองผู้นำเป็นสัญลักษณ์แห่งการสิ้นสุดสงครามและการเริ่มต้นใหม่ของหิมพานต์ กินรีและพยัคฆราชมองดูเหตุการณ์ด้วยความยินดีพวกเขารู้สึกโล่งใจที่ความรักของพวกเขาไม่ได้นำมาซึ่งหายนะแต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพ ในที่สุดความสงบสุขก็กลับคืนมากินนรีกล่าวด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณเจ้ากินรีพยัคฆราชกล่าวถ้าไม่มีเจ้าหิมพานต์คงต้องพินาศ กินนรีส่ายหน้าไม่ใช่ข้าหรอกที่นำสันติสุขมาสู่หิมพานต์แต่เป็นพวกเราทุกคนที่ร่วมมือกัน คชสีห์เดินเข้ามาหากินรีและพยัคฆราชและกล่าวว่า ความรักของเจ้าทั้งสองแข็งแกร่งมากมันสามารถเอาชนะความเกลียดชังและนำสันติสุขกลับคืนมาสู่หิมพานต์ กินรีและพยัคฆราชมองหน้ากันพวกเขารู้ดีว่าความรักของพวกเขายังคงเป็นสิ่งต้องห้ามพวกเขาไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ ข้ารักท่านพยัคฆราชกินรีกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยแต่เราไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ ข้าก็รักเจ้ากินนรีพยัคฆราชกล่าวด้วยความเจ็บปวดแต่เพื่อสันติสุขของหิมพานต์เราต้องแยกจากกัน กินรีและพยัคฆราชโอบกอดกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะแยกทางกันเดินไปคนละเส้นทาง กินนรีกลับไปยังก๊กอรัญญิกและอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือเหล่าสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บจากสงครามนางกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและการเยียวยาของหิมพานต์ พยัคฆราชกลับไปยังก๊กพยัคฆาและช่วยบิดาฟื้นฟูที่ได้รับความเสียหายจากสงครามเขาเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำที่ดีและมุ่งมั่นที่จะสร้างสันติสุขให้กับหิมพานต์ หลายปีผ่านไปหิมพานต์เจริญรุ่งเรืองและสงบสุขภายใต้การนำของราชสีห์และพยัคฆ์ที่ร่วมมือกันปกครองอย่างยุติธรรมและมีเมตตา กินนรีและพยัคฆราชแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่พวกเขาก็ยังคงรักและคิดถึงกันเสมอความรักของพวกเขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วหิมพานต์เป็นบทเพลงแห่งสันติภาพที่ตราตรึงอยู่ในใจของเหล่าสัตว์ตลอดกาล